นี่นี่นี่เพิ่นว่านี่
อืม
เจ้าอยากมีเงินมีทองบ่เจ้าอยากมีเงินมีทองบ่ ผมว่าอยากอยู่อยากรวยอยู่
อืม
เออเดี๋ยวยายสิให้ ให้หยังยาย ให้เงินให้ตังค์บ่บ่สิให้เลขเพิ่นว่า
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็ ไหนยายเอามา เพิ่นก็จกน้ำถุงเสือก็บ่เห็นบัดนี้มัน เพิ่นย่างไปหากระตาหมาก หาย่างหากระตาหมากเอามามันยกมานี่นี่นี่เพิ่นว่านี่นี่นี่เพิ่นว่านี่
อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับอาจารย์ยานะครับ
ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
ครับ
มาตามมาทางอาจารย์ยากันนะครับ
ครับ
ผมวันนี้จะได้เป็นตัวไหนกันครับ
จะได้ตัวไหนอย่างไรตามแนวทางของอาจารย์ยา
ครับ
เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ
งวดนี้ฝัน ได้แล้วนะครับ
ครับนี่
ครับฝันได้แล้วแม่บัวลอยบอกนะครับวันนี้ งวดก่อนตาจันบอก นะครับห้าโอ้ยเก้าห้าศูนย์นะครับงวดก่อน
ค่ะ
ครับงวดก่อน ผมก็ใส่ไปเก้าศูนย์ไม่ได้กลับ ลอตเตอรี่ เก้าศูนย์อย่างเดียว นะครับไม่ได้กลับ แต่งวดนี้ เอาตัวข้างหลังเลยงวดนี้ที่ฝัน
งวดงวดที่แล้ว
ครับ
ใครบอกนะครับ
ตาจันครับบอก
ในในความฝัน
ครับ
งวด
ความฝัน
งวดนี้
วันนี้แม่บัวลอย
แม่บัวลอย
ครับ แม่บัวลอยศาลข้างหน้านะครับศาลข้างหน้า
แม่ อ๋อแม่แม่บัวลอยสารที่เล็กๆอยู่ข้างหน้า
ครับ ครับที่อยู่ข้างหน้างวดนี้
อ๋อครับ เดี๋ยวหลายๆคนจะไม่เข้าใจเนาะว่าแม่บัวลอยมาจากไหน
ครับ ครับแม่บัวลอย
เพราะว่าส่วนมากจะรู้จักแต่ตาจัน
อาจารย์ยาพูดดังๆนะครับ
ตาเซยายมี
แม่บัวลอย
อ่า
บอกนะครับ วันนี้ เดินเพราะว่าผมผมฝันเนาะ ผมฝันว่าเดินไปในป่ามันก็มีป่าเหมือนกันแหละเดินไปเดินยังไงเดินไปเจอแต่กรงเก่าๆเข้ารอบที่สามเดินไปที่สามเดินไป
ค่ะ
ไปเจอแม่บัวลอย อ้าวมาเห็นยังลูกเพิ่นว่าแต่ผมย่างเล่นไปกลับบ้านเพิ่นว่า ผมว่าย่างมานำนำเพิ่นเนาะ นำแม่บัวลอยยามย่างมาย่างมา มาฮอด ฮอดบ้าน ฮอดศาลนี่แหละ ฮอดหมองนั้นบัดนี้นั่งคุยกัน ว่าเอ้าวันนี้เป็นยังไงเพิ่นว่าร่ำรวยบ่บ่ จะเอาบ่สิสิมีเงินมีทองเพิ่นว่า เอาเลยเนาะ เอาหยังยายเอาเงินบ่ บ่สิให้เลขเพิ่นว่า สิให้เลข เอาไปซื้อเด้อลูกเด้อเพิ่นว่า ให้มีเงินมีทองนำเขาแน่ เพิ่นก็บอกเพิ่นก็บอก โอ้ใส่เพิ่นว่าเพิ่นจกหาน้ำกระทงเสือบ่เห็น เดี๋ยวไปเอากระตาหมากก่อนบ่ว่า เอาน้ำกระตาหมากก่อนเพิ่นว่า นี่ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้
เนาะ อ้าว
ห้าเก้าแปดนะครับสองหนึ่ง
ใส่
ห้าเก้าแปดสองหนึ่งนะครับ
ผมมาสิเห็นแต่ลายขางแถบาทนี่เอา
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
อ่านเดี๋ยวหมุนให้ดูเนาะกล้องมันเยอะ
นี่ครับ นี่ครับ ห้าเก้าแปด กับสองหนึ่ง นะครับ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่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  ห้าเก้าแปดสองหนึ่งนะครับ แม่บัวลอยบอกดึงออกมาจากกระตาหมาก นะครับ
ห้าเก้าแปดกับสองหนึ่งนะคะเอฟ
นี่เพิ่นว่า นะครับ
ซี
ห้าเก้าแปดกับสองหนึ่ง
ฝันแบบนี้มันออกบ่อยไหมตายา
เห็นไหมครับ ออกครับออก
บ่
ครับ
เดี๋ยวย้ายกล้องก่อน ถือเอา
ออกดูแห้ง
ถือเอาพี่น้องค่อยสิเห็นเดี๋ยว
ยังไม่เห็นชัดนะคะ ทางนี้เดี๋ยวขอก่อนน้อยหนึ่งเนาะเอฟ
เดี๋ยวนี่ครับดูกล้องนะครับ
ซี
เดี๋ยวจะว่าแอดมินถ่ายไม่เป็นนะครับ
นิด
เพราะว่า
อ่ะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องค่ะห้าเก้าแปดกับสอง
เอ่อ กล้องมัน เยอะนะครับทีมงานเรามาเยอะนะครับ เพราะว่าวันนี้จะมีหลายอาจารย์ที่จะมาเดินทางมาหลักกิโลเดี๋ยวเราจะ
เลขประกบด้วยนะครับเลขหลักกิโลประกบ
แล้วแล้วสองเจ็ดศูนย์คืออะไรคะ
ไปถ่าย ด้านหน้ากันนะครับ ไปถ่ายด้านหน้ากัน
สองเจ็ดศูนย์
อ่ะ
อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
ข้างหน้าหลักกิโลครับ
มานี่
อ๋อ
อ่ะมาแล้วครับ
แต่ว่าตัวเด่นนี้เป็นตัวไหนอาจารย์
ปึ๊บ
ครับ
ปึ๊บนี่
ตัวเด่นก็นี่แหละครับ ตัวเด่น
นั่น
ห้าเก้าแปดกับสองหนึ่งครับ
เข้ามานี่หันไปทางพุ่นอีกแล้ว
อันนี้คือตัวให้วงไว้ใช่ไหมคะ
ครับที่นี่
ตัววงกลมวงไว้ใช่ไหม
ครับยังไม่ได้วงครับนี่ตัวเด่นนะครับ
อ่ะ
ค่ะ
ครับ
เอายกหน่อยครับ สูงอีกหน่อยครับ โอเคครับ โอ้ให้แคปแน่บัดนี้
ความฝัน
นี่ของอาจารย์ยานะครับ
ครับ
ห้าเก้าแปดสองเจ็ดศูนย์ สองหนึ่งหกหนึ่ง
กันเจ็ดเก้าครับ
อ่ะตัวกัน
ครับ
ตัวกันเจ็ดเก้าอีกตัวหนึ่งเด้อนั่นอาจารย์ยา อ๋อชัดแล้วจะบะเชงแล้วพี่น้อง โอ้ เอาบาย พาพี่น้องใส่กัน ใส่ตามนะครับ
ค่ะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องค่ะแคปหน้าจอ
เป็นแค่แนวทางนะครับพี่
อ่ะแคปได้แคปเลยเดี๋ยว
เพชรก็ว่า <laughs> อย่าสิว่ากันนะครับ
เดี๋ยวมาทางนี้มารอทางนี้ มันไม่แจ้งทางนั้น
เล่าใหม่หน่อยอาจารย์มาใหม่เอฟ
ครับ
ซี มาใหม่ว่ายังไงนะ
ไปไหม
ครับ
คะ
อีกรอบหนึ่งพี่น้องไปทางพี่เขาไปทางพี่ไปทางพี่
นี่เพราะว่า ฝัน
คนหลาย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 
ว่าเดินไปเที่ยว ก็มีป่าเหมือนกันแหละป่ามันไม่รกเท่าไหร่เดินไปเดินมาเจอแต่กรงเก่า
กล้องเยอะกล้องเยอะ มาทางนี้เดี๋ยวค่อยดูอีกรอบนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ดูอีกรอบ
ๆพอเดินไปเดินมาเดินที่สองก็ยังเจอกรงเก่าเดิน
รอบแรกอาจจะไม่ชัด
รอบเข้าที่สามเดินไปอีกครึ่งทาง เจอแม่บัวลอย พอดีแม่บัวลอยชวนกลับบ้าน กลับบ้านมาถึงหน้านี่ตรงนี้แหละหน้าศาล
อ่ะเราให้ฟังใหม่อีกรอบ
นั่งคุยกันอยู่
ค่ะ
มันว่า ลูกเอ้ย บัดนี้เจ้าอยากมีเงินมีทองบ่ เพราะว่าอยากอยู่อยากรวยอยู่
อืม
เออเดี๋ยวยายสิให้ ให้หยังยาย ให้เงินให้ตังบ่บ่สิให้เลขเพิ่นว่า
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็ ไหนยายเอามา เพิ่นก็จกน้ำถุงเสือก็บ่เห็นบัดนี้มัน เพิ่นย่างไปหากระตาหมาก หายางหากระตาหมากเอามามันยกมานี่นี่นี่เพิ่นว่านี่
อืม
ห้าแปดเก้ากับสองหนึ่งครับ นี่ห้าแปดเก้ากับสองหนึ่ง
ห้าแปด
ห้าเก้าแปด
นะครับ
ห้าเก้าแปดหรือ
ห้าห้าเก้าแปด
อ๋อ
นะครับ
กับสองหนึ่ง
ครับเอา เดี๋ยวผมขอแคปให้
ครับ
เอฟ ซี แคปแป๊บหนึ่ง
ครับห้าเก้าแปดกับสองหนึ่ง
นะครับ ดูอีกรอบนี้ก็จะพอแล้ว ห้าเก้าแปดกับสองหนึ่ง
ครับ ครับ
สองเจ็ดศูนย์เหรอครับ
อันนี้หลักกิโลครับประกบ
อ๋อ
เป็นตัวรองใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ เป็นตัวรอง
เอาเอาปากกาแดงวงบ่คะตัวเน้นนี่
ตัวเน้นนี่ตัวเน้น
เอามาวง
นี่ห้าเก้าแปดนะครับ
ปากกาแดงเพราะว่าอาจารย์เน้นเน้นสองตัวใช่ไหม
อ๋อ
ครับสองตัวนี่
ห้าเก้าแปดกับสองหนึ่งส่วนตัวอื่นเป็นตัวรองหรือเปล่าคะ
ครับ ครับตัวรองครับ
ตัวรอง
ตัวรอง ตัวนี้ตัวกัน
ห้าเก้าแปดกับสองหนึ่งเท่านั้น
ครับ
ห้าเก้าแปด
ถ้าชอบก็
สองเจ็ดศูนย์นี่
สองหนึ่ง
เอาเลยครับ
สำรอง
ครับนี่
แล้วก็หกหนึ่ง
อันนี้ก็สวยนะครับหกหนึ่งครับ
แล้วก็เจ็ด
สวย
เลขหลักกิโล
ตัวกันเจ็ดเก้า
สวยนะครับ
สองเจ็ดศูนย์
หกหนึ่ง
วงกลมให้หน่อย
เอาวงกลมให้หน่อยครับ
อ่าวงกลมวงกลมให้หน่อย ตัวเน้น
นี่
อาจารย์ยานะคะ
วงแล้ว
วงกลมไว้นะคะ
วงไปที่สองหนึ่งแล้วก็ห้าเก้าแปด เอ๊บ
มันบริษัทเอาอีกครั้งหนึ่งดูอาจารย์
นี่
เอาอีกด้านหนึ่ง
มันบ่ชัดเนาะ
สีแดงไม่ชัดบอกเอาเอาลายเป้นั่นมาดิ
เปิดเปิดอีกด้านหนึ่ง
ลายเป้เอาแล้วบอกชัด
เอ๊ สีมันหมด
โอ้ยซ้ำเก่าเนี่ยนี่
แห้งแต่แห้ง เอาสำหรับละ
ซ้ำเก่าเอาพอได้อยู่หรอกครับ
โอเค รับทราบ
เอาเพิ่นให้เพิ่นให้เพิ่นฟังเอาน้ำ
เขียนหลายจนเบิด
ห้าเก้าหนึ่ง
โชว์เลยครับ
ห้าเก้าแปด
ครับ
เออห้าห้าเก้าแปดกับสองหนึ่ง อ่า อ่า
ห้าเก้าแปดตัวเน้นห้าเก้าแปดกับสองหนึ่งตัวเน้น
ครับ ตัวเน้นครับ
อย่าลืมตัวกันด้วยเด้อเจ็ดเก้า อาจารย์ยาหลักกิโลนะครับ
ตัวนี้ละเอฟ ซี นะคะแคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์เก้านะคะวันนี้ก็
แคปได้แคปไปเลยนะครับก็คงจะให้ดูนานพอสมควรแล้วเนาะ
เน้น เก้าแปด
ตัวเลขหมด ครบหมดทุกตัวนะครับเพราะว่าทีมงานวันนี้เรามากันเยอะนะครับกล้องอาจจะ โฟกัสได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าเรา ต้องแบ่งปันนะครับเพราะว่าหลายๆช่องที่เดินทางมาก็อยากจะได้ข่าวนะครับให้กับ เอฟ ซี แต่ละช่องได้รับชมกันนะครับดูยืนเต็มเลย ตากล้องเต็มกันไปหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ ทุกช่องทุกแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ขอ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางแอดมินด้วยนะครับ ที่สำคัญทาง YouTube อย่าลืมเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะครับจากทางช่อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมสำหรับตัวเลขแนวทางทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็นำเสนอให้นะครับแต่สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ก็ไว้รอพบกันไหมนะครับรอพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับจากทางช่องนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น